Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการโนโว วิลล์ อุดรธานี โครงการรายล้อมด้วยสถานที่สำคัญ และแหล่งอำนวยความสะดวก การเดินทางสะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง ขนาดพื้นที่ 20.10 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการโนโว วิลล์ อุดรธานี โดยเริ่มต้นจากฝั่งตรงข้ามแมคโครอุดรธานี ขับตรงไปยังถนนนิตโยประมาณ 1.1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข 216 จากนั้นขับตรงไปอีก 3.4 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยราชสุดา ขับตรงไปอีก 1.6 กิโลเมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.